เอาแล้วนะ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช็อกโก้ฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Ark Survival Evolved เหมือนเดิมนะครับผม ต่อจาก อี พี ที่แล้วเนี่ย คือ อี พี ที่แล้วเนี่ยสร้างบ้านไว้กากๆมาก ตอนนี้โก้ก็เลยแอบไปต่อเติมบ้านมาเล็กน้อยนะ ก็ไปดูเลยคือ จะเป็นประมาณนี้แบบหันหน้าเปิดเข้าแบบน้ำเลยอะไรประมาณนี้ เกมหิน <laughs> แล้วส่วนข้างหลังเนี่ย ข้างหลังมันก็เป็นรั้วอ้อมเปิดข้างบนเหมือนเดิมแหละ ก็ประมาณนี้ แต่ประตูมันจะมีประตูอยู่สองอันก็คืออยู่ฝั่งนี้แหละ ฝั่งนี้นะ โดโดวิ่งตามตลอดเลย นี่ประตูนี้ตรงนึง แล้วก็ประตูอยู่ตรงนี้อีกอันนึงนะ เปิดสิ เออ แล้วแคมป์ไฟเนี่ยโก้ก็ย้ายขึ้นมาข้างบนอันนี้ แล้วก็ย้ายถุงนอนมาอันนี้นะ ตอนนี้ก็กลางคืนอยู่ ยังไม่เช้าเลย เรานอนไม่ได้แล้วเพราะว่าแบบเมื่อวาน อี พี ที่แล้วเนี่ยเรานอนไปเยอะแล้ว พอมา อี พี นี้เนี่ยวันที่สองมันจะให้นอนสี่ชั่วโมงเอง ประมาณนี้นะ เอ่อ เลเวลก็อัพแล้ว ของเลเวลเนี่ยจะขออัพเป็น damage ดีกว่า อุ๊ย เหมือนมันอัพใหม่อะ เป็น damage นะ ว้าว มันอัพใหม่นะ ตอนนี้หิว หิวก็กินในนี้รอ กินเนื้อเสร็จแล้ว อ๋อ ตอนนี้ก็จะเช้าแล้ว สำหรับภารกิจตอนนี้เนี่ยยังไม่มีภารกิจเข้ามานะ ต่อก็เมื่อ อี พี ที่แล้วก็จะสร้างธนู จะทำธนู ก็ไปดูเลยดีกว่าธนูเนี่ย นี่ไงโบ ก็ปลดล็อกมาเลย ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นลูกธนูนะ สโตแอโร่ ก็ปลดล็อกมา ธนูก็ไปคราฟเลยดีกว่า มันต้องใช้ไฟเบอร์อีก ไฟเบอร์ ไฟเบอร์เรา เดี๋ยว ไฟเบอร์เราเท่าไหร่ สามสิบห้า ต้องใช้ไฟเบอร์ห้าสิบเนี่ย ก็ตอนนี้ไปเก็บไฟเบอร์เลย โดโดนวิ่งตามปะวะ <laughs> วิ่งตามมาแล้ว โอเค ไปเก็บไฟเบอร์ ช่วงนี้ก็ใกล้เช้าแล้วแหละ เนี่ย แสงเริ่มมาแล้ว เฮ้ย เจอโดโดอีกตัวหนึ่งอะ คือเลเวลประมาณนี้เนี่ย เราจะยังขี่ไดโนเสาร์ไม่ได้นะ มันต้องรอให้เลเวลอะไรอะ นี่ รอให้เลเวล เอ่อ เลเวลสิบก่อน เลเวลสิบเนี่ย เราจะขี่ได้สามตัวก็เลือกเอาเลย นี่สามอันนี้ ส่วนโก้เนี่ย โก้คิดว่าโก้จะขี่พาราซอรัส เพราะว่าแบบมันก็แบกของหนักได้ แล้วก็วิ่งได้เร็ว จับง่ายด้วย สำหรับวิธีจับเนี่ย จะไม่ค่อยนิยมแบบวิ่งไปตีให้มันสลบนะ เพราะว่ามันจะวิ่งเร็วมาก เราจะจับมันไม่ทันเนี่ย โก้ก็จะใช้เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ โบล่า โบล่ามันก็คือหินนี่แหละ หินที่มัดด้วยเชือกอะก็จะเหวี่ยงเหวี่ยงเนื้อหัวแล้วก็เฟี้ยงไป มันจะแบบหมุนหมุนหมุนไปมัดขาไดโนเสาร์แล้วมันก็จะวิ่งหนีไม่ได้ ประมาณนี้ แล้วก็เอาแบบ ไม้เนี่ยไปทุบหัวมันให้มันสลบ แล้วก็ให้เอาเบอร์รี่เนี่ยยัดปากมัน ประมาณนี้ เออ น่าจะได้แล้วแหละ โอเคได้แล้ว ส่วน arrow เนี่ย ลูกธนู ลูกธนูจะใช้เป็น flint นะ flint เราก็หาเอาได้จากอ่าก้อนหินประมาณเนี้ย โดยใช้อ่า เนี่ย อี pick เนี่ย stone pick เนี่ย ขุดเอาเลย มันจะ drop flint ให้ แล้วมันก็จะ drop แบบ หินให้ด้วยแหละ แต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็น flint ซะมากกว่า ถ้าอยากได้หินเนี่ย เราจะใช้ขวานทุบเอานะ ก็ craft เลย กดแช่ กดแช่จะเป็นแบบ craft ให้เลือกเลยว่าจะเอากี่อัน สูงสุด เก้าสิบสี่ อัน เอามา สิบสี่ อันเลย นี่มันจะมาขึ้นตรงนี้เว้ย เราก็ double tap แล้วมันจะขึ้นตรงนี้นะ อีกข้างหนึ่งเราสามารถเลื่อนแบบมาใช้ได้ เนี่ย อ่ะฮะ สำหรับ เดี๋ยวจะทำลูกธนูเพิ่มดีกว่า เฮ้ย มันขาด flint ปะวะ หรือมันขาดอะไร ขาดเปลือกไม้ ขาดเปลือกไม้เราก็เอาอันนี้ไปทุบ ใช้อันนี้ทุบเลยดีสุดแล้ว ถ้าเอาเปลือกไม้อะ มันจะ drop เปลือกไม้เยอะมาก นะ ก็ craft อีกเลย สิบเอ็ด อัน เยอะไปไหม ก็คิดว่าไม่นะ <laughs> เอ่อ ต่อไปเราได้ธนูแล้วนะ ก็รอให้เลเวลสิบ คิดว่าจะเก็บมันไปล่านมาเลยดีกว่า อ่า เอาโบล่า สำหรับโบล่าเนี่ย โบล่าต้องการหนังไปล่าโดโด้อะง่ายสุดแล้ว หาโดโด้แถวนี้แหละล่านะ เมื่อกี้เห็นอยู่ตัวหนึ่งนี่ไง ก็ไม่อยากขว้างหอกใส่มันอะเปลือง ก็เสียบเสียบไปเลย สองครั้งตาย <laughs> อยากได้หนังก็เอาขวานแล่เอานะ จะ drop หนังเยอะขึ้น คือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีภารกิจเข้า เลเวลเราก็จะ up ขึ้นช้าหน่อย เฮ้ย จะเลเวลสิบแล้ว โอเค ไปล่ามันเลยดีกว่า นี่ไงเจอแล้วอีพาราซอรัส เนี่ย จะมาล่าพาราซอรัสกัน แล้วก็นี่ วิธีการใช้ tap สองครั้ง แช่มันจะหมุนหมุนเนื้อหัวนะ แล้วก็เล็งไปที่มัน แล้วก็ปล่อย ปุ๊บ เห็นไหมมันจะมัดขา เราก็เอานี้ไปทุบมัน เออ วันนี้ ตี ตี ก็ไม่ต้องกลัวให้มันตายนะ มันก็ตีไปเรื่อยๆอะ จนกว่ามันจะสลบ เพราะว่ามันเป็นอาวุธไม่มีคม สลบสิ แต่ถ้าเป็นอาวุธมีคมเนี่ยมันจะตายแล้วนะส่วนมาก นี่ไง โหเลือดเกือบหมดเนี่ย ก็เอาเบอร์รี่ คือเอาเบอร์รี่อะไรให้ก็ได้อะ อีพวกนี้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นขึ้นให้ อืม ประมาณนี้ โหอีกนานอ่ะ อีตัวนี้เราคิดว่าจะไปล่าตัวอื่นต่อไหม ว่าอีนี่ เลเวลสองเลือดสามร้อยกว่า อยากได้เนื้อพอดีเลยอะฆ่าดีกว่า โหจะตายไหมเนี่ย โอ้โห อึดชิบหาย น่าได้แล้ว เอาหนังมันนะ เอาหนังดีกว่า โอ้โอ้โอ้ หนังเรายี่สิบห้าแล้ว เมื่อไหร่จะเลเวลสิบ สำหรับอีพาซาซอรัสเนี่ย จะเป็นอันนี้นะ ที่ขี่มันเนี่ย แต่เรายังปลดล็อกไม่ได้ เพราะเรายังเลเวลยังไม่เลเวลสิบ ก็จะ รอให้มันฟื้นอ่ะ คืออีพวกนี้มันก็จะนานหน่อยแหละอุ้ย เจออีกตัวแล้ว ไล่ตัวนี้ด้วย ขอเถอะอย่าวิ่งลงน้ำ อย่าวิ่งลงน้ำ ขี้เกียจไปเอา นี่ <laughs> ฮ่าฮ่า เก็บสเปียร์ ก็อุ้ย ไม่ใช่ เอาขวานดีแหละ อยากได้หนัง เฮ้ย บิรันย่า เฮ้ย เฮ้ย อย่ามาแย่งดิ เอ้ย ชิบหาย เฮ้ย โอ้โห อีบิรันย่า มาแย่งเฉยเลย ฆ่ามันดีไหม ฆ่าแม่ง เอ้ย ชิบหาย หอกแตก ครับไหม ครับสิ เร็วๆ ต้องใช้ฟินกับอันนี้เพิ่ม โกรธมัน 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 มาหาแย่งของอุตส่าห์ล่า มาสิตัวนี้ มาสิ เอ้ย จะ จะ คือปิรันย่าเนี่ยมันจะบักนะ มันขึ้นน้ำตื้นไม่ได้ มันก็จะติดแล้วเราก็ฟาดมันฟรีๆ ก็ตีมัน ตีมัน ตีมัน เก็บได้เนี่ย เอ้ย ชิบหาย เฮ้ย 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 วิ่งสิ เฮ้ย เชี่ย โอ้โห โอ้โห เห็นไหม เห็นไหม นี่คือตัวอะไร นี่คือไดโนเสาร์กินเนื้อที่แบบอยู่ใกล้ๆน้ำ มันชื่อสไปโนซอรัส น่าเห็นไหม มันไล่กัดทุกอย่างเลยที่อยู่ใกล้มัน เฮ้ย เหมือนมันจะเห็นเราอะ ชิบหาย เชี่ย โอ้ย โอ้ย ยังไม่อยากตาย ยังไม่อยากตาย โอ้ย ไดโนเสาร์ที่กูล่าไว้ โอ้โห กัดจะปิวเลย <laughs> โอ้ย เสียดาย เรื่องต้นๆเนี่ย เราจะสู้ยังมันสู้อะไรมันยังไม่ได้อะ โอ้เสียดายอะ อุตส่าห์จับได้ หอยเอ้ย มาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ สรุปนี่คือต้องจับใหม่ใช่ไหม โอ้ ไม่น่าเลย อันนี้ไทรเซราทอปส์สามเขา เออ ยังไม่มีปัญญาจับมัน เพราะมันเลือดเยอะ เลือดสามร้อยกว่า เอ้ย เหมือนมันจะมาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ตัวอย่างใหญ่อะ ธนูนี่แบบ ยี่สิบนัดก็เอาไม่อยู่อะ ยี่สิบลูกอะ แล้วแบบมันวิ่งโคตรเร็วอะ อยู่ในบ้านอะไรนี้แม่งไล่หมดได้อะ โอ้โห อุ้ยเสียดายไดโนเสาร์ที่จับไว้ โอ้นี่ว่ามันไม่จับใหม่ใช่ไหมเนี่ย เอาเอ้ย ชิบหาย มันวิ่งมา เออ วิ่งสิ เอ้ย เชี่ย โอ้ย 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 โอ้โห โอ้โห ก็ว่าอยู่ไกลอยู่นะ วิ่งวิ่งมาได้เฉย โอ้โห โอ้โห ตกใจ โอ้โห โอ้ยโดโด้งนึกว่าตายแล้ว โอ้ย เฮ้ย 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 โอ้โห มันวิ่งมากินโดโด้ฝั่งนี้อะ ล้มเลิกแผนจับพาราซอรัสก่อน ตอนนี้ก็จะคราฟ อ่า อินนี่รอ ก็คือเป็นโคกนะ ก็ปลดล็อกมาเลย อุ๊ย ได้พอดี คือโคกเนี่ย มันจะใช้แบบสำหรับบดยาบดดินปืนอะไรประมาณนี้อ่ะ สำคัญนะ ก็คราฟคราฟไว้เลย จะวางไว้แล้วแถวๆเตียงนอน เออ ตรงนี้แหละ นี่ เปิดมาจะยังไม่มีอะไรนะ แล้วเราก็ไปดู อันนี้คือยาสลบ ยาสลบเนี่ย คือตอนนี้ยังไม่ได้ใช้หรอก ยาสลบเอาไว้ใช้สำหรับแบบ เฮ้ย เฮ้ย ฝั่งนี้ก็มา เฮ้ย อุ๊ย ลืมหมดเลย <laughs> เช้าแล้ว มันมาอยู่ฝั่งนี้แล้วเหรอวะ ฝั่งนั้นจะมีไหมเนี่ย หรือมันคนละตัวกัน อย่าบอกว่ามีสองตัวนะมึง พี่หาย ใช่เปล่า ไม่ใช่ เฮ้ย เห็นหาง โอ้โห สองตัว เชี่ยแล้ว โอ้โห จะอยู่ยังไงเนี่ย มันตั้งบ้านผิดที่ปะวะ ไปใกล้มันเนี่ยมันไล่เลยนะ ไล่แบบ ไล่ ไล่เอาตายอะ แล้วเลือดมันก็โคตรเยอะอะ เลือดมันนี่แบบ โอ้โห ไม่เอาไม่สู้ นี่ไง เจอแล้วพาราซอรัสของเรา อ่า โบล่ามาแล้ว เพี้ยงเลยครับผม หมุนหมุนหมุนนะ แช่สักนิดนึง แล้วก็เล็งดีๆ ปล่อยปุ๊บ อ่า เราคอนฟาด ฟาด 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 อีนี่เลเวลห้า แต่อีเมื่อกี้เลเวลตั้งยี่สิบสามอ่ะ น่าจะจับให้ได้ โอ้โห ไม่น่า โอ้ ชิบหายเกิด โอ้ ใช้หมัดได้อยู่ ใช้หมัดแล้วสลบเลย เอา อันนี้ไป อ่า รีบตื่นนะน้อง คิดว่าหนังเราน่าจะไม่พออ่ะ จะไปล่าเพิ่ม เฮ้ย อี เอ่อ ไดโล วิธีใช้ธนูนะครับ ธนูก็ double tap ด้านขวาสองครั้ง ครั้งที่สองนี้แช่มันจะเป็นการยืดออกแล้วก็ปล่อย เล็งอ่ะโดน วิธีที่จะเล็ง เล็งก็กดเล็งได้ แล้วก็แช่ยิงใหม่ น่ะโดน โอ้โหแม่นว่ะ กี่ลูกแล้วเนี่ย อุ้ยทำไมมันไม่โดนอ่ะ มันไม่ตาย โยคิวเรียบร้อย เห็นอีตรงนั้นไหม เป็นแมงกะพรุนไฟฟ้าเว้ย อย่าไปใกล้มันนะ ไปใกล้เนี่ยวิ่งเข้ามาช็อตเลยนะ ถึงตายด้วย หนังยังไม่พออ่ะ ไปดูก่อนว่ามันแบบเกิดได้ยัง ถ้าอีสีเหลืองๆกับสีม่วงเนี่ยมันจะแข่งกัน ถ้าอีสีม่วงเนี่ยมันลดหมดก่อน อีสีเหลืองๆยังไม่เต็มหลอด มันก็จะแบบสัตว์ก็จะตื่น แล้วก็ไม่กลายเป็นของเราอย่างนี้ สำหรับยาสลบเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กับสัตว์มีปีกไอ้พวกนก พวกนี้มันจะแบบสลบยากมาก สลบปุ๊บ สลบก็จะตื่นไวอะไรประมาณนี้ เราก็ต้องแบบเอายาสลบ ยาสลบก็คืออันนี้จะได้จากทำจากอันนี้ ยาสลบอันนี้นะ ก็เอาไปกรอกมัน ก็กดที่ช่องใหม่ แล้วก็กดเข้าไปนะ แล้วก็กรอกมัน มันจะแบบสลบขึ้นอะไรประมาณนี้ โอ้ จะตื่นแล้ว เสียดายตัวเลเวลยี่สิบสามมากเลย เฮ้ย ดูโด เออ ตื่นแล้วนะ อาหารเนี่ย เราก็คิดว่าจะทิ้งไว้เลยนี่แหละ เพราะมันหิวมันกินเอง ทิ้งไปในอันนี้อ่ะ คือสัตว์พวกนี้เนี่ย เราจะใช้แบบให้มันแบกของให้เราได้ประมาณนี้ อย่างของใกล้หนักๆเนี่ย แล้วก็เอาให้มันแบกบ้าง เนี่ย ให้มันแบกไปนะ แล้วตัวเราก็จะเบาขึ้น มันแบกของให้ได้อะไรประมาณนี้ คือถ้าอยากให้มันเดินใกล้ๆเราเนี่ย ให้กดที่รูปหัวกะโหลกนี่นะ ก็ following ก็คืออันนี้ medium ก็คือจะเป็นปานกลาง ให้แบบเดินตามปานมันปานกลาง ก็เอาปานกลางนี่แหละ ไม่อยากแต่งอะไรเยอะ เวลาโดโดดีกว่า โดโดไม่ตีเรา เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งอยู่แถวนี้นี่แหละ อ๋อ นั่นไง จะไม่ใช้ธนูนะ แบบเปลืองอะ คราฟยาก เนี่ย ได้แล้ว ก็ค่าๆไปให้แบบเลเวลเราอัพ ถ้าเลเวลเราอัพ ก็เก็บหนังด้วย เลเวลอัพ เราก็จะทำอาหารขี่นี่ได้ อาดีโลดีไหมวะ สู้ไหวไหมอะ สามตัวเลยนะ มีแค่ธนูด้วยสิ เอาก็เอา กดแช่นะ เล็งดีๆ แล้วก็ ปล่อย ดูโดนครับ หุ้ยสองดอกตายอ่ะ เจ๋งเจ๋งเจ๋งโก้เจ๋ง เพื่อนมันไม่อยู่ใกล้ๆนี้นะ เก็บแล้วก็ฟัน อ่าฮะ ต้องดูด้วยนะแบบ ถ้ามันเพื่อนมันถูกโจมตีเงี้ย มันจะช่วยกันดีมากเลย ลุมเราอะไรประมาณเนี้ย ถ้ายิงตัวนี้มันตามมาทั้งสองเลย วิ่งมาทั้งสองจริงด้วย อู้ level up แล้ว โอ้เจ๋งเจ๋ง เก่งอ่ะ ยิงแม่นโคตรเลย level up แล้ว นี่ตีมัน คือพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นสัตว์กินเนื้อ เราไปอยู่ใกล้มันจะอันตราย อันนี้คือแบบกล่องของอ่ะ ที่มันจะ drop item ให้ถ้ามีแบบ อีสัตว์ตัวเก่งๆอ่ะ เฮ้ย level up แล้ว damage แฮกเกอร์โอเค เลเวลสิบแล้วเราสามารถปลด ขี่พาราซอรัสได้แล้ว คือตัวนี้นะที่เราจะมา มันขี้ด้วย <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ ก็ปลดล็อกเลย คือกดตรงนี้แหละ ก็ปลดล็อก ครับ โอ้โห ยังขาด หนังอีกแปดสิบ ไฟเบอร์อีกห้าสิบ โห โคตรเยอะอะ เฮ้ย อะไรอะ ปลาเหรอ เฮ้ย ฉลาม เยดโด อุ้ย ฉลาม อุ้ย ฉลาม ยิงมันได้ไหม เข้ามาสิ baby ฉลาม นี่ ไงล่ะ อุ้ย ฉลาม เมกาโลดอนแน่เลย อุ้ย ยิง จะหมดเลยปะเนี่ย โอ้มันบั๊ก มันบั๊ก เออว่ะ ทำไมเราไม่จับมันวะ ทำไมเราไม่จับมันนะ มันสู้กับตัวอะไรอยู่ข้างล่างอะ อยากรู้อะ เฮ้ย เฮ้ย มันจะมาฆ่ากูปะวะ ตัวอะไรอยู่ข้างล่างอะ เฮ้ย มันกัดกับอีตัวข้างล่างอยู่ ไม่กลัวเว้ย อีตัวข้างล่างมันก็ตายแล้วแหละ เฮ้ย ตายแล้ว เสร็จโจร เฮ้ย ตายยังวะ เฮ้ย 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 มีอีกตัว ชิบหาย กี่ตัวกันแน่วะเนี่ย อุตส่าห์เจอบั๊กสองตัวเลยเหรอ โอ้โห จะแล่เอาหนังมัน หนังได้ปะวะ เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ เฮ้ยได้แต่เนื้อ โอ้โหโคตรเยอะ เมกาโลดอนของพี่เฮ้ย ขึ้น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 เดี๋ยวตาย ขึ้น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  ผมมีตั้งสองตัวเนี่ยเฮ้ยอีตัวอะไรวะอ๋อ โอ้โหโดโด้ทำกูตกใจหมดหานี่ อ๋อ damage เฮ้ยไม่ใช่ damage เออ อัพให้มันโอ้ตกใจหมด โอ้เมกาโลดอน ฉลามแบบฉลามยักษ์อะ ไดโนเสาร์ฉลามยักษ์ โอ้เก็บมันได้สวยงามมาก โอ้โห ต่อต่อไปนี่ ทำไอ้นี่ดีกว่าทำที่อานขี่มันต้องเก็บไฟเบอร์อะไฟเบอร์ เฮ้ยเหมือนจะเจอดิโลอีกตัวหนึ่งอะ เมื่อกี้ได้ได้เนื้อปลาเท่าไหร่วะเนื้อปลาสามแผง <laughs> เนื้อปลาสามแผง เออเก็บไฟเบอร์รอทำแบบ อานขี่นี่ อานขี่พาราซอรัสที่เราจำมาได้ ดิโลเนี่ยมันเป็นแบบกินเนื้อตัวเล็กหน่อยนะมันจะขี่ไม่ได้ นั่นไงพูดถึงก็มาแล้ว เออจับดีไหมไม่จับเราจะฆ่า เราจะฆ่านะ อย่ามาบังสิ โดน หัว สองนัดตายอะโดนหัว กระโปงมากเลยดิโล ขวานก็จะพังละ โอเคไปเก็บ อ่าเก็บไอ้นี้รอเก็บไฟเบอร์ ระหว่างนี้ก็เก็บไฟเบอร์รอนะ โอ้โหดิโลอีก เป็นฝูง ลูกธนูเราพออยู่ โอ้สี่ตัวเลยเหรอ ไหวปะ มันไล่ตัวนั้นอยู่อะ อุ้ยอย่าให้มันใกล้นะมันพ่นพิษใส่ เอ้ย นั่นไงว่าแล้ว ฆ่ามันพี่พ่อ ขวานฟาดแม่ง อู้อะไรก็แตกหมด อย่าให้มันตายนะ โอ้โดนลุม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  ชีเกือบตายแน่ โอ้โห ของเพิ่มฟรี <laughs> นี่ไงครับได้แล้วเย่ ครับได้แล้ว เฮ้ยอย่าไปไกลสิจะขี่อยู่ก็วิธีใช้ก็คือเข้าไปหาตัวมันแหละให้มันขึ้นสีเขียวๆอย่างเงี้ยขี้ต่อหน้าเลย ก็คลิกเข้าไป double click ขึ้นปุ๊บก็กด อี คิว ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้น ฮะวิธีขึ้นก็เราไปข้างๆตัวเรากด tab ครั้งหนึ่ง เนี่ยมันจะขึ้นได้เราก็เดินไป <laughs> โคตรเท่อะ อ่า ถ้าจะให้มันวิ่งเร็วๆนะ ก็แบบ double double tap ด้านซ้ายมันก็จะวิ่งให้เร็วๆ ไดโนเสาร์เนี่ย เราสามารถใช้มันแบบ เก็บผักได้ คือมันเป็นกินพืชนะ ก็กด กดไปปุ๊บ อ่า มันจะเก็บผักได้นะ เก็บ เนี่ย แต่ไม่รู้ว่ามันจะ drop อันนั้นให้ปะวะ วิแหลกแหลก รู้สึกว่ามันเหมือนจะไม่ drop อ่า ไฟเบอร์อะ ไม่ drop ไฟเบอร์ให้ แล้วเราสามารถใช้มันแบบตัดไม้ได้ด้วย แต่ส่วนใหญ่มันจะ drop เป็นอะไรอะ drop เป็นเปลือกไม้ซะมากกว่า ก็ไปใกล้ double tap นะ มันก็จะร้องคำรามเนี่ย แล้วต้นไม้ก็ล้มไป ตอนนี้ก็ค่ำแล้วจะกลับบ้านนอน โอเค ภารกิจวันนี้ก็สำเร็จไปเรียบร้อยด้วยดีนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะตัดจบแค่นี้แหละ สำหรับคลิปต่อไปเนี่ย คิดว่าน่าจะทำอะไรดี ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่มี เฮ้อ มี ภารกิจเข้ามา ภารกิจเข้ามาแล้วก็เดี๋ยว เอ่อ คลิปหน้าเนี่ยจะมาทำภารกิจกัน สำหรับคลิปนี้ก็จะไปนอนละ นอนในเกมนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ค่อยมาต่อคลิปหน้ากัน สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับผม